ตั้งแต่ต้นแล้วผมยืนยันนะครับว่าเราเป็นฝ่ายค้านเต็มที่ไม่มีกั๊กแน่นอนครับ เหมือนที่ผมบอกนะว่าการที่เราจะบอกว่า เราจะเป็นยังไงวันข้างหน้ารัฐบาลจะเป็นยังไงเนี่ยไม่มีใครรู้จริงนะครับ เดาถูกกับเดาผิดก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับแล้ววันหน้า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับ
ค่ะในส่วนของการอภิปรายอะค่ะเราเตรียมสสที่คุยกันไว้เนี่ยจัดลำดับอะไรกันยังไงคะ
ก็มีหลายท่านนะครับที่จะอภิปรายนะครับ
เบื้องต้น
ก็เอางี้ครับผมเกริ่นนำเลยว่าจะเกริ่นนำนำโดยท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับท่านหัวหน้าจุรินทร์ก็จะเป็นคนนำในการอภิปรายในครั้งนี้นะแล้วก็จะมีสสใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามาอภิปรายในครั้งนี้ เราก็ทำงานร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับทางก้าวไกลนะครับ ทางพรรคอีกสองสามพรรคก็ทำงานร่วมกันนะครับ ก็บอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าให้ให้ติดตามด้วยนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราทำงานเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับไม่รักษาผลประโยชน์ของพรรคเรายื่นร่วมกับพรรคก้าวไกลนะครับเสียงของเรามีไม่ถึงในการที่ยื่นเองนะครับ และเราก็ยื่นมาตราหนึ่งห้าสองเนี่ยก็ไม่มีการลงมติเมื่อไม่มีการลงมตินะครับก็ จะเป็นข้อมูลที่เราอภิปรายในส่วนให้ นอกจากเราจะ ดูในส่วนของของการกระทำของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีข้อเสนอแนะท้วงติงให้นะครับเพื่อ ที่จะรอเตรียมในการอภิปรายหนึ่งห้าหนึ่ง ในวันหน้านะครับถ้ามีโอกาส
แสดงว่าเราก็มีข้อมูลส่วนนั้นบ้างแล้วเหมือนกันหรือว่ายังไง
ก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันครับนะครับ
เรื่องคุณทักษิณนี่มีข้อมูลไหมคะเพราะว่าเห็นทาง ลูกพรรคอย่างคุณแทนก็ทำทำงานอยู่ตรงนี้ค่ะ
คือผมเคยพูดแล้วนะครับว่าเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยเราจะไม่ไปพูดตรงนั้น นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของระบบ กระบวนการยุติธรรมนะครับเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ
แต่แสดงว่าก็ก็คือไม่ไม่มีการพาดพิงคุณทักษิณแต่ว่าพูดถึงกระบวนการในการ
จะบอกว่าพาดพิงหรือไม่พาดพิงเนี่ยมันก็มันก็พูดยากนะเอางี้ดีกว่าผมว่าเดี๋ยวไปรอดูในในสภาดีกว่านะครับเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมมันก็ต้องมีเกี่ยวข้องกันบ้างแหละครับนะ
ตรวจสอบ